สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยามเย็นๆเนาะนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ทางช่องควาญต้นช้างไทยนะคะ แล้วก็ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วเนาะนะคะ วันนี้เราก็มารับพี่ฝ้ายอยู่หน้าปากทางเข้านะคะ วันนี้ไม่ได้ไปรับที่วังทะลุนะคะ ก็พี่ชายไปตั้งแต่เช้านะคะ แล้วทีนี้ก็ ไปอยู่นู่นทั้งวันนะคะ ก็คือห่อข้าวห่อปลานะคะ ไปกินอยู่ที่วังทะลุนะคะ แล้วก็ พาน้องฝ้ายไปวันนี้ก็ไปสายหน่อยนะคะ ก็เดินกินตามคลองไปไปถึงป่า ทามเนาะก็กินต้นไผ่กับต้นน้ำไมยราบนะคะ คล้ายๆต้นกระถินแหละนะคะ แต่มันมีน้ำก็เลยกิน ห่อข้าวห่อปลานะคะ ไปทานข้าวเที่ยงที่นู่นนะคะ แล้วก็รอกลับพร้อมกับช้างเลยนะคะ ก็วันนี้มารับพี่ฝ้ายอยู่หน้าปากทางนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคุณแม่ FC นะคะ คุณแม่อะไรครับ
แม่พึ่งครับ
มาเติมกำลังใจให้น้องติวเตอร์นะคะ เติมกำลังใจให้คุณลุง เติมกำลังใจให้น้องฝ้ายให้ครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวเราตามพี่ฝ้ายไปกันเลยนะคะ